ตามผมไปเลยนะครับผม ครับ อันนี้ก็คือรอบๆหุบเขา เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเดินตรงนู้นครับ เห็นเขาโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอยู่จุดสุดโน้นนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะเป็นทางเดินขึ้นครับผม ที่นี่ผมก็ขึ้นมาถึงจนสุดตรงยอดแล้วนะครับ จะพาขึ้นต่อ ทะลุพอดีครับ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยว ตรงนี้ก็เป็นทางลงเดินนะครับ
여기는 신정분 여기가 정상이 아니네.
ขึ้นมาจนสุดแล้วนะครับผม สุดแล้ว นี่ครับ ก็เป็นลานกว้างๆนะครับ ตรงนี้ครับ ลานกว้างๆ ก็มาเที่ยวกันครับผม หาถ่ายรูป นี่ก็คนกำลังจะขึ้นมาก็มีครับผม นี่ครับ ก็มาเยอะ คนแก่นะครับ ก็เดินขึ้นไหวอยู่ ก็มาเที่ยวกันเยอะมากครับ นี่ขาลงนะครับผม ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ สนุกมากกับการเดินเขาเหนื่อย ก็ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามชมนะครับครับ สวัสดีครับ